สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอๆกันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวไลพี่น้องเอ้ย <coughs> พอๆกันยามเช้าๆจังไรจังสวย พอๆกันยามเช้าๆมาวุ่นมาวายกับครอบครัวลูกหกอีกแล้วพี่น้องพอยากว่ายังกะยาเด้อพี่น้องเด้อ เฮากะ ถ่ายแต่ต้นจนจบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าหยังกะเฮากะบ่ใส่ใจบ่เอามาใส่ใจดีกว่า บางคนก็ว่าหมุดว่าวายมาถ่ายแต่ครอบครัวเดียวว่าซั่น โอ้ย เหมือนน้ำเจ้าเด้ เจ้าเจ้าก็อย่าว่า <laughs> กระสามครอบครัวเดียวกันแม่ลูกหกน่ะก็เป็นเอ้น้องกันพี่น้อง เป็นเอ้น้องกันกับแม่ลูกหกชาวบัวไลนะ ชาวชาวบัวไลกับ มาแล้วเห็นแบบ เฮาได้มาเฮาได้มาเริ่มต้นเฮาก็มาจนจบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มาหาเพิ่นนะ อัน ตัวนี้เนี่ยมามาเบิ่งประเทศเพิ่น ตัดเขาเรียบร้อยพี่น้อง มาบ่แม่นอันพ่อลูกหกดอกตัดเขาแต่ว่าเป็นเป็นพ่อเฒ่าเป็น <coughs> น้าบ่าวของอัน ของปู่เพิ่นนั่นแหละ เป็นอันหยังเพิ่นเป็นน้องปู่อ่ะ น้องปู่มาตัดให้ นั้น นั้น อันนี้อะ
ป้าได้ยังมาต่อนั้นอย่าไปเฮ็ดอันนั้นนะ
ไปโลด น้องแคน
ไปที่ปลาลุง
ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานมาฝาก กินแล้วลูกแบ่งให้น้องน้ำเด้อ สี่อัน <coughs> น้องนั้นเอาแม่ลูกกระเพาะดิลูก เอาไหมข้าวโพด ข้าวโพดอันผักของ เขาจะเอามาขาย แบ่งกันลูก แบ่งให้น้องลูก
เมื่อกี้ยังไงนั่นก็
สี่อันพอดีลูก เพิ่นยัง ยังใส่ส่งอยู่น้องนะ อากาศบอกอันนั้น เขาเพิ่นยังลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยสอบนะยังบ่ทันได้แตะบ่ได้เตอะยังเลย สอบนี่ก็ยังบ่ทันได้ครึ่ง ฮะ
ทั้งหมดก็ไปกินข้าวได้กินขนมได้กินไอติม
ทั้งมือก็บ่ได้กินข้าว แต่ละคนน่ะเต็มปูรูปรีอยู่พี่น้อง ซึ่งเพิ่นอิ่ม ตะกี้เนี่ยโอ้ย
บ้านก็จะกินแต่ไม่ก็บอกปลาหมึก
จนโห บ
เอาไงไปจุ
อืม เบิด
เจ้าหลายคนก็ไว้
ขอเพื่อนข่อยหลายคน สิบคนผู้
ป้า
เพื่อนข่อยนะ ไปบ่ ไปอยู่น้ำอีกบ่ ไปอยู่น้ำข่อยอีกบ่ ไปอยู่พุ่นเลยอยู่เฮือนข่อย
ไปน้ำนกเอา
เจ้าสบายดีปะลุงแหละ
ยัง
เอ๊ะ
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงสบายดีไหมนั้นสบายดีป่าลุงด้วย
สบายดี
สบายดีป่าลุงไหมเสร็จแล้วบอกให้กินเอง
น้อง
สบายดีสบายดี
อาย
เอาให้น้องเอาให้น้อง
หวานอยู่
หวาน
บ่หวาน
หวาน
น่ะคนละหน่วยสินะ
จะฉีกแล้วว่าเขา
มาทำงาน
พี่ อันนั้นก็หากระตื่นเฮ้ย
ตื่นนอน
หากระตื่นนอน
มันกินขอแรงเลยหน่อย
เจ้าเจ้าอยู่ดีๆดิลูกเจ้าอย่านอนดิลูก
มาลูกน้องมา
หากกับ ผมเพิ่นน่ะนะบนบ่ท่านนี่
มัดกับมือ
บ่ท่านได้มัด เป็นได้ได้ลูกได้กินปลาหมึกนะ
อิ่มเลยค่ะ
ฮะ บ่
อิ่ม
อิ่ม
นั่งไปนี่ลูก
บ่น้องแคน เบิดบ่เมื่อคืนนี่นะ
ยังอยู่
ยังยังอยู่ ยังจงกินยามมื้อเช้า บ่
มึงไหนพ่อ
สวัสดีค่ะลูก
ยังจงกินมื้อเช้า
เฮ้ย
โอ้ย กินให้คุ้มเนาะซุมเจ้านี่นะ ยังยังเหลือหลาย
ปลาหมึกเจ๊
หันแล้วลูกอุ่นซะก่อนลูก
จังไรจะกินลูก
เออ
อุ่นซะก่อนมันตกมันสิตกสิบ่ได้กินได้อฮะ
เอาหัวเข่าออกก่อน
เพิ่นอยากเอามาอ้าง
เข่าก่อน
นั่งดีๆลูกล่ะ
เลยเด้
ไม่ลงอันมัดอะไรนะเกี่ยวขาบ่มนี่
ลงอยู่
อืม น้อง
แล้วก็ ง่ายแป้นของน้ำออกมันก็เท
อืม น้องแน่นเพิ่นกำลังสิช่วยเขานั่งลงลูกลูกน้องแค่เลย
เอาที่เขาให้ด้วยลูก
นางคาตมะโลดเจ้านางเป็นวะ นางคาตมะโลด ผู้ชายก็ต้องนั่งแบบนั้นแต่ว่า ปาโธ่ มื้อแลงคือสิบ่ได้นึ่งข้าวค่ะแนวนี้นะ สิได้กินข้าวเย็นอันนี้นะ ใส่ติบข้าวให้เอื้อยด้วยลูกอ่ะ
ทางร้านกันนะลูก
อืมข้าวก็งามเนาะ สิได้กินข้าวเย็นมื้อแลงนี่
เลยจะนั่งทำให้มันกินเถอะ
นั่งลงน้องแคน หันหน้ามาด้วยลูก โอเค ยังไปติจะสิไปช่วยเขาบ่
มันจะได้ทางนั้นมันตกแล้วไม่ใช่
อืม
ลืมเพิ่มบาง
นั่น มาลืมบึมบั่มเลย
ลาเลย ครับสิ
ไหน
เดี๋ยวกินกุ๊กเจ้า
ดีมาก
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ นั่งดีๆลูก
แม่กูได้ตัวนี้นะ
นั่งดู อ้าวอ้าวอ้าวมีหยัง อ๋ออันนั้นก็ดี ห้องน้ำเขาก็เสร็จเรียบร้อยมื้อนี้เขาห้องน้ำแล้วเด้อมื้อนี้
นั่งเขาก็ได้ตีนชิบ
บ่ ตีนสิเปื้อน
เลยแม่บอกให้เขา
โอ้ยสั่นน่ะแล้วเขาจังเขาเด้อ แล้วเขาจังเข้าห้องน้ำเด้อ
โดย
เด้เพิ่นให้เอากระถางสีดำน่ะไปใส่ก็ได้เฮ้ย ถังสีดำน่ะเข้าไปแล้วก็ตักน้ำเข้าไป แค่แน่อย่าให้ลูกอันนั้นปิดไว้เลยเด้อ ย่านยุงย่านอันลูกตกและทางดำกัน แซ่บบ่ หึ กินข้าวโพด จุมื้อนี้แต่ละคนหนาเต็มปุรูปรีอยู่ บุกมาหาเด็กๆแต่เช้าแต่เช้า เขาเจ้าสิว่า มาหยังแต่เช้าแต่เช้าผัดสิว่าอีก บางผู้บางคนว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็เนาะ ให้บอกให้เพิ่นไปเฮ็ดมันพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ยามเวียกยามงานลูกก็ยังน้อย ลูกก็หลาย เพิ่นก็มีวิธีของเพิ่นนั่นแหละ
เฮ็ดมันผัดมาเฮาผัดขึ้นแบบเคยเฮ็ดเวียก
โอ้ย เอาไป
แล้วก็บางทีผัดเนาะ
อือแม่น
ลูกผัดมันบ่มีผู้ช่วย
แม่น
โดยก็ลำบากแน่แหละ
ลำบากแหละ ลำบากลำบนนั่นแหล้วมันควรสิผ่านเงียงมาได้พี่น้องเอ้ย นี่เทเรียบร้อย เทเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อืมมาเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง เขาเรียบร้อยเด้เพิ่นต่อไฟมา ต่อไฟมาพี่น้องอันนี้พวกเขาจะเขาจะว่าเห็ดสูงแท้กับบ่สูงพี่น้อง เล็กน้อยขึ้นได้อีดอก เห็ดต่ำหลายกันเนาะ มันอันนั้น กับบ่สูง อีกสองก้อนต่อขึ้นไป คือเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ทีมงานเพิ่นมาขุดอันนี้ ถม ถมไว้พี่น้อง วานนี่จะเพิ่นมาขุดถมวาน โอ้ดีมกดีใจนำเพิ่นได้ทุกอย่างเลย เฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิได้ปานนี้ เจ้าสิขาวบ่ลูก
ยังไงอยู่ที่ไหน
ยังใหม่ยามาลูกล่ะ
เออมันไม่
อืม อ่ะ บอกบ้านคือป้าพี่บอกบ้านนะบ่
พ่อเตมา
อืมอันนั้นพวนเขา ว่านนี้ยังไม่ได้กู้บ่ว่านนี่ อืมมื้อแรกสิกู้ มันจักมือสองมือผัวกัน
ปั้น
อืม
ปั้นช้างมือ
อาจารย์อาจารย์ยัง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 อาจารย์
ว่านี่ก็เจ้ายองเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ใส่หม้อ
ยังยัง อาจารย์ยังยัง
เพิ่นมักม่วนนี่
อืม
เฮ้อ
อืม
กูกูกู
อืม อืม ลวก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 
ลวกแล้วลูก
ตุ่นลวก
น่ะก็ยังบ่พอ
ยัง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 
นี่ อิ่มแล้วบัด
ยัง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 
อืม
มาหน่อย
จะขี้ดินจะขี้หม้อ
มาหน่อย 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 อืม อืม เอามากินแล้วลูก อืมพี่น้องปลาหมึกตั้งแต่เมื่อคืนนี่
อร่อย
ปลาหมึกตั้งแต่เมื่อคืนนี่
กินบ่ลูก
แล้วก็ลวกใหม่อีกอุ่น ปลาหมึกกับลูกชิ้น เอา
อืมหน่อยเถอะกูมึงหน่อย
เดี๋ยวออกลูก
เพิ่นปลาลุงนะแม่กินก่อนปลาลุง น้องเพชร
ไป มาที่ขายน้ำร้านเด้อ
กินข้าวกินกับปลาหมึก
ปลาหมึก
แต่เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวมาขึ้นแน่
เดือด
มันเดือ
กินบ่เบิดพี่น้อง น้องแค้นเจ้านางดีๆลูกละ โดย เคยสิหมักนะเสือสีส้ม เห็นใส่ตลอด
หนุ่งซื้อใช้สลับข้างนอกแน่แล้ว
โอ้ฮะเอาไว้อีกตะเกียบ
ของเพิ่นก็สิเปื้อน
ยังใหม่ๆนุ่งแต่มือไหนมือเดียว
ฮะ
คนนั้นน่ะอิ่มบ่กิน
อิ่มข้าวโพดละ อิ่มไปอิ่มแล้วก็อิ่มแล้วลูก
ไปกินลูกละ กินนี่ก็เผื่อสิกินข้าวก็ไม่พอง่ายอีก กินอิหยังแล้วแล้วแล้ว ข้าวก็เอาไว้กินมื้อแลง <laughs> บ่ค่อยได้กิน
ตอนแรกนะคันอิ่มนั่นนี่ก็บ่ได้กินคือคืนนี่แหละ
ละกัน
เพาะก็บ่ได้กิน
อืม
ได้มาอุ่นแน่
อืม ในเฮือนคือกันกินแล้วแล้ว กินหมดแล้ว โอ้ยกินแล้วก็อย่า โอเคพี่น้องสีดำลาพระจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสบายดี
สบายดีป่าลุง
สมัยปาลู
เด้อ